เฮ็ดเองคนเดียวเบิดล่ะค่ะ ทุกอย่างเฮ็ดเอง บัดนี้ลูกใหญ่แล้วเขาก็หนีไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดเนาะค่ะ ยายก็เลย ตามอัตภาพ <laughs> ทางอีสานก็ปลูกยางหลายแล้วล่ะค่ะ ทุกมื้อนี้ มีมียางกันเกือบทุกจังหวัดเนาะค่ะ แต่ก่อนสมัยสาวสาวยายไป บ้านเรานี่ สบาย เรื่อยๆเนาะ ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเนาะค่ะ จ้า บรรยากาศบ้านเราก็ดีค่ะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่ายายคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ มีช่วงหนึ่งยาย ยายมักแบบนี้เนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินนำบ้านนำเรือนแบบจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ ก็เลยมีความสุขจนถึงตอนนี้ <laughs> ลับมีดกรีดยางค่ะ ลับมีดกรีดยาง ตอนนี้ยายบ่ชีวิต ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจ จักโมงจักยามบุยายบ่รู้ ดีเนาะ มีโอกาสได้ไปเมืองนอกเมืองนาดีใจด้วย ก็เลยเป็น เอ่อ เฮ็ดไปเรื่อยเมื่อยก็พักแบบนั้นล่ะค่ะ คันบ่เฮ็ดก็อยู่ซื่อ บ้านเฮานี่ สบาย เรื่อยๆเนาะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเนาะค่ะมาแวะไปแวะมาผ่านมาให้กำลังใจยายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พิมพ์มาอีกจังหนึ่ง <laughs> ขำๆเนาะค่ะ ก็เลยบ่มักอากาศร้อนมักอากาศเย็นอยู่พู้นคันอากาศเย็นก็สิดี ก็เลยเป็น แบบเฮ็ดไปเรื่อยเมื่อยก็พักแบบนั้นล่ะค่ะ คันบ่เฮ็ดก็อยู่ซื่อ เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ ให้ปังๆเด้อค่ะเด้อประสบความสำเร็จ ประสบได้ แบบว่ามันก็บ่ได้ดิ้นรนหลายคือในเมืองเนาะ แบบว่าใช้ชีวิตแบบ รู้สึกว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคืออยู่ได้เนาะในเมืองจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าเราเราเราชินแบบนี้เนาะค่ะเราก็เลยรู้สึกอึดอัดสำหรับการไปอยู่ในเมืองเนาะ ผู้ อยู่จังหวัดอุดรค่ะอาบน้ำแล้วก็แล้ว กลับมานี่อาบน้ำบึดเดียวก็เข้าไปอาบอีก บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ ยายบ่เฮ็ดอิหยังนำหมู่ดอก <laughs> เห็นแต่สวน เห็นแต่สวนกับเรือนนี่ล่ะยาย กับการอยู่แบบนี้เนาะค่ะ อืม ก็เห็นแต่หมู่เพิ่น อ่า โพสต์อันนั้นอันนี้ให้เบิ่ง บ่ค่อยมักอากาศร้อน ยายมักฤดูฝน หนาวก็ยังแก้ไขได้เนาะ ร้อนนี่ โอ้ ร้อน เนาะ เป็นจั่งใดอากาศทางพู้น บ้านเราน่ะร้อนร้อนตอนนี้หั้น ยามมื้อวันนี่บ่อยาก ยายบ่เฮ็ดอิหยังนำหมู่ดอก <laughs> เห็นแต่สวน <laughs> เห็นแต่สวนกับเรือนนี่ล่ะยาย บ่ได้ไปไสดอกค่ะ ชีวิตเนาะ บางเทื่อมันก็ เพิ่นกำหนดมาให้เราอยู่แบบนี้ เราก็อยู่แบบนี้ล่ะ มีความสุข เดือนกว่ากว่าหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ โอ๊ย แบบ คิดฮอดบ้านแบบว่า อั่น เป็น เพิ่น ผู้เพิ่นชินแบบนั้นเพิ่นก็สิมีความสุขตามอัตภาพไผมันเนาะค่ะ คนเรามันก็บ่คิดคือกัน แต่ว่ายายนี่ โอ้ รู้สึกว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคืออยู่ได้เนาะในเมืองจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าเรา เรา เราชินแบบนี้เนาะค่ะ เราก็เลยรู้สึกอึดอัดสำหรับการไปอยู่ในเมืองเนาะ ผู้บ่ได้มื้อใดพู้นล่ะค่อยสิขอเขา <laughs> ตอนนี้เราหาได้ก็หาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ